สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องระบบนิเวศของ Apple นะครับ เราจะมาดูกันว่าตัว iPhone แล้วก็เครื่อง Mac เนี่ยทำงานร่วมกันได้ง่ายเพียงใดนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากมายนะครับที่เราเนี่ยสามารถทำด้วยอุปกรณ์ของ Apple แล้วก็มีอีกหลายสิ่งที่เราทำได้ด้วยอุปกรณ์ของ Apple มากกว่า 1 เครื่องนะครับ ใช้ตั้งแต่ 2 เครื่องเป็นต้นไป ทีนี้เนี่ยเรามาดูวิธีที่จะทำให้ iPhone กับ Mac เนี่ยทำงานร่วมกันอย่างราบรื่นนะครับ โดยเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศของ Apple ตามที่ผม recap วิดีโอมาให้ดูนะครับ อันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นการทำเกี่ยวกับ AirPlay นะครับ AirPlay จากตัว iPhone ไปที่เครื่อง Mac เนี่ย หากเวลาที่เราต้องการแสดงเนื้อหาบนหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย เราสามารถทำง่ายๆด้วยการใช้ฟังก์ชัน AirPlay นะครับ อย่างที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยก็คือเปิดวิดีโอจากในตัว iPhone นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย แตะที่ไอคอนแชร์นะครับ แล้วก็แตะที่ไอคอน AirPlay มันก็จะทำให้วิดีโอของเราที่อยู่บน iPhone เนี่ยไปปรากฏอยู่บนเครื่อง Mac ของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยมีเงื่อนไขก็คือต้องอยู่ในวงแลนเดียวกันหรือ Wi-Fi เดียวกันนั่นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ย iPhone เนี่ยยังสามารถ iPhone หรือ iPad นะครับ ยังสามารถ AirPlay ไปยังเครื่อง Mac หรือ Apple TV ได้นะครับ แล้วก็ Apple TV ต้องรองรับตัว AirPlay 2 ได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือสิ่งที่จะนำเสนอก็คือเป็นการใช้งานเรื่องของความต่อเนื่องนะครับ หรือ continuity นั่นเอง อันแรก AirPlay อันที่ 2 continuity นะครับ ก็ด้วยคุณสมบัติความต่อเนื่องเนี่ยของกล้องเนี่ยเวลาที่เราใช้งาน iPhone เนี่ยเพื่อถ่ายภาพหรือวัตถุใกล้เคียง หรือว่าสแกนเอกสารเนี่ยจะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยปรากฏบน Mac ได้โดยอัตโนมัตินะครับ วิธีการอย่างที่เขาแนะนำก็คือให้เวลาที่เราเปิด Keynote อยู่เนี่ยหรือว่าเปิดตัวแอป iWork ต่างๆนะครับ ให้เราเนี่ยคลิกขวาตรงที่ว่างแล้วก็นำเข้าให้เลือกนำเข้าจาก iPhone หรือ iPad นะครับ ทีนี้เราก็เลือกเป็นถ่ายรูปภาพนะฮะ หลังจากเลือกถ่ายรูปภาพแล้วเนี่ยแอปกล้องบน iPhone เนี่ยก็จะทำงานทันทีนะครับ ให้เราเนี่ยถ่ายรูปภาพที่เราต้องการบน iPhone ได้เลย หลังจากถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเลือกนำไปใช้นะครับ ก็คือพอเรากดเลือกนำไปใช้แล้วเนี่ยรูปภาพที่เราเพิ่งจะถ่ายหรือว่าเราจะสแกนเอกสารเนี่ยมันก็จะไปปรากฏอยู่บนแอปพลิเคชัน iWork หรือว่าตัวแอป Keynote อย่างตัวอย่างนะครับ ทำให้ เราใช้เรื่องของความต่อเนื่องเนี่ยจาก 2 อุปกรณ์เนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ก็ลองปรับใช้กันดูนะครับ ตรงนี้ถือว่าสะดวกมาก สมมุติว่าเรากำลังจะสร้างไฟล์งาน Presentation ด่วนภายใน 5 นาทีเนี่ย เราสามารถใช้วิธีนี้โดยใช้ iPhone ของเราเนี่ยประยุกต์ในการสร้างชีตงานได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ตัวถัดมาครับ Handoff ครับ ตัว Handoff เนี่ยก็คือจะเป็นเกี่ยวกับความต่อเนื่องอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน อย่างเช่นเวลาที่เราทำการสร้างอีเมลอยู่บนโทรศัพท์ iPhone แบบในตัวอย่างนะครับ เราสร้างอีเมลเสร็จแล้วเนี่ยเราทำการ ใส่รูปภาพหรือใส่ข้อความไว้บางส่วนแล้วเนี่ยเราอยากจะมาดูหรือว่ามาทำต่อบนจอที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยจะสังเกตว่าเครื่อง Mac ที่อยู่ในวงแลนเดียวกันเนี่ยจะมีสัญลักษณ์รูปอีเมลอยู่นะครับ เพราะว่า iPhone เนี่ยกำลังเปิดอีเมลอยู่นะฮะเมื่อเราแตะที่ไอคอนตัว Handoff ตัวนี้เนี่ยตัวเมลเนี่ยมันก็จะ ปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถคลิกไอคอนที่ปรากฏเนี่ยเพื่อสร้างอีเมลต่อได้เลยนะครับ ให้เราเขียนอีเมลต่อให้จบ แล้วก็สามารถใช้เครื่อง Mac เนี่ยส่งต่อได้เลย ทีนี้เนี่ยในทางกลับกันเนี่ยเราสามารถเปิดเว็บไซต์หรือใช้ฟังก์ชัน Handoff เนี่ยบน Safari บนเครื่อง Mac ได้นะครับ อย่างเช่นเรากำลัง search เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งบนเครื่อง Mac เนี่ยแต่ว่าเราจำเป็นต้องออกไปที่ ด้านนอกหรือว่าเลิกใช้เครื่อง Mac ทันทีเนี่ย เราสามารถมาเปิดหน้าเว็บเหล่านั้นเนี่ยบนไอคอน ที่อยู่ปรากฏอยู่บนเครื่อง iPhone ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เงื่อนไขเดิมก็คือต้องเป็น iCloud เดียวกันแล้วก็ Apple ID เดียวกันทั้ง 2 เครื่องนะครับ แล้วก็ต้องอยู่ Wi-Fi แล้วก็ให้เราเปิด Wi-Fi แล้วก็บลูทูธด้วย ทีนี้เนี่ย เวลาที่เราเปิด Safari นะครับ ก็ที่แอป Safari บนเครื่อง iPhone เนี่ยมันจะมี แถบสี่เหลี่ยมๆให้กดเพื่อแยกหน้าต่างนะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็จะปรากฏสัญลักษณ์ของ Handoff มานะครับ ตัว Handoff บนเครื่อง Mac เนี่ยมันก็จะปรากฏอยู่บน Safari ของ iPhone ด้วย หรือบน iPad เช่นกันนะครับ เราสามารถกดไอคอนเหล่านั้นเนี่ยเพื่อเปิดเว็บไซต์ได้อย่างต่อเนื่องเลย ทีนี้เนี่ยก็ เป็นเรื่องง่ายใช่ไหมครับที่จะทำให้ ตัว iPhone กับเครื่อง Mac เนี่ยใช้งานร่วมกันได้อย่างง่ายดายนะครับ อันนี้ก็เป็น 3 ฟีเจอร์หลักที่ Apple เนี่ยพยายามพัฒนาแล้วก็จากที่ลองใช้งานเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีมากด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ